แม่ อ้าวแม่กำลัง warm up เลยครับ คุณรู้หรือไม่ครับว่านอกเหนือจากเรื่องของการสร้างมวลกล้ามเนื้อให้เพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับที่จะช่วยส่งผลทำให้คุณลดไขมันส่วนเกินได้ครับการที่คุณอยู่เฉยๆนะครับผมถึงแม้ว่าคุณจะมีกล้ามเนื้อมากมายมหาศาลก็อาจจะไม่ส่งผลทำให้คุณลดไขมันส่วนเกินได้ครับเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วครับผมนะครับกล้ามเนื้อคือตัวที่ช่วยให้เราสามารถเผาไขมันได้ไม่ใช่การที่คุณมีกล้ามเยอะแล้วอยู่เฉยๆนะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมคุณจำเป็นจะต้องขยับตัวนะครับผมเพื่อให้คุณสามารถลดไขมันส่วนเกินได้อย่างมีนัยยะสำคัญนั่นเองครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผมสิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับแต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัวแล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกันนี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกายช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้นฟื้นตัวได้เร็วขึ้นและถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้นและโฟกัสได้เต็มที่ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ Line @dip6pack ตอนนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงความเป็นจริงของกล้ามเนื้อของเราครับว่าการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อเยอะๆเนี่ยนะครับผมแล้วเราไม่ active นะผมเราไม่ขยับเนื้อขยับตัวครับไม่ได้ส่งผลทำให้คุณลดไขมันได้นะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับการที่เราเคลื่อนไหว การที่เราขยับตัวครับถือเป็นปัจจัยหลักในเรื่องของการลดไขมันส่วนเกินของเราครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่าถึงความจริงของตัวของกล้ามเนื้อครับว่าทำไมครับผมถึงแม้ว่าคุณจะมีกล้ามเนื้อเยอะแยะมากมายมหาศาลทำ bulking มาตั้งเยอะตั้งเนิ่นนานนะครับแต่ทำไมคุณถึงไม่ลีนสักทีครับในขณะที่บางคนครับผมนะครับไม่ได้มีกล้ามเนื้อเยอะเท่าคุณ กล้ามเนื้อน้อยกว่าคุณด้วยนะครับแต่ทำไมเขาลีนกว่าเขาดูแห้งกว่าแถมเขายิ่งดูแข็งแรงกว่าคุณด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเลยครับผมต้องให้ทุกคนนะครับทราบถึงประโยชน์ของกล้ามเนื้อก่อนครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการเผาผลาญไขมันครับโดยที่มันมีประโยชน์2อย่างหลักๆครับหนึ่งเลยคือถ้ายิ่งเรามีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะครับผมนะครับจะยิ่งทำให้ค่า basal metabolic rate ก็คือค่าการเผาผลาญพื้นฐานของร่างกายของเรา มันยิ่งเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับผมครับคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคนที่มีมวลกล้ามเนื้อน้อยครับจะมีระบบของการเผาผลาญครับที่ต่ำนะครับในขณะที่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวของ lean body mass หรือว่าในส่วนของกล้ามเนื้อนะครับที่เยอะนะครับผมจะทำให้ค่าการเผาผลาญพื้นฐานของร่างกายของเรานะครับมันสูงขึ้นเนื่องจากว่าตัวของกล้ามเนื้อมันคือ metabolic tissue นะครับมันคือเนื้อเยื่อแห่งการเผาผลาญครับไม่ว่าจะเป็นแป้งไม่ว่าจะเป็นตัวของไขมันครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับตัวของไขมันนี่แหละนะครับที่ร่างกายมีการใช้เยอะมากจากการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะครับแต่หลายคนก็เข้าใจผิดนะครับผมคิดว่าการมีกล้ามเนื้อเยอะๆเฉยๆนะครับผมจะทำให้เขาเผาผลาญได้เร็วขึ้นคุณเข้าใจถูกเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นครับเพราะว่ามันจะมีอีกหนึ่งแง่มุมครับผมนั่นคือกล้ามเนื้อครับจะทำให้เกิดสภาวะ fat oxidation ได้เยอะมากกว่ากลุ่มคนที่มีมวลกล้ามเนื้อน้อยนั่นเองครับ โดยที่สภาวะ fat oxidation ก็คือการที่ร่างกายครับผมมีการกำจัดในส่วนของไขมันออกไปนะครับ เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เกิดขึ้นได้จากสิ่งนี้ครับผมคือการที่คุณขยับเนื้อขยับตัว การที่คุณหมุนไปมา การที่คุณยกของ การที่คุณเดิน การที่คุณเคลื่อนไหวครับ นี่คือจะทำให้เกิดภาวะ fat oxidation ก็คือการที่ร่างกายมีการขับเคลื่อนแล้วก็ใช้ไขมันออกไปครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีค่า RMR ที่สูง แต่คุณไม่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า fat oxidation นะครับผม หรือว่ามีการขยับตัวครับ ผมบอกเลยว่าไขมันส่วนเกินที่คุณอยากที่จะให้มันออกไปนะครับผม มันก็อาจจะยังอยู่กับคุณก็เป็นไปได้นะครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2 ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2 ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2 ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
โดยในเรื่องนี้ครับผมมีงานวิจัยมายืนยันอย่างชัดเจนครับว่าการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อเยอะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับแต่การขยับตัวในภาวะที่เรามีกล้ามเนื้อเยอะนะครับเป็นเรื่องที่ดีกว่านั่นเองครับผมโดยงานวิจัยแรกครับเป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Applied Physiology จะทำโดยดรวิลลิสแล้วก็คณะของเขาครับงานวิจัยนี้นะครับผมได้ค้นพบว่ากลุ่มคนที่ฝึก weight training เป็นประจำครับสามารถลดไขมันส่วนเกินได้ดีเทียบเท่ากับกลุ่มที่ฝึก cardio เพียงอย่างเดียวครับแต่ว่ากลุ่มที่ฝึก weight training ครับผมจะได้ประโยชน์มากกว่าตรงที่ว่าร่างกายของเขาจะมีระบบของการเผาผลาญที่สูงในระยะยาวนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามครับมีงานวิจัยหนึ่งนะครับที่มา support นะครับผมในส่วนของงานวิจัยนี้ครับเป็นงานวิจัยที่ถูกจัดทำโดยดรไทฟอลแล้วก็ดรบูธนะครับผมจะทำในปี 2011 ที่ผ่านมาครับโดยในงานวิจัยครับผมค้นพบว่าการที่เราไม่ใช้กล้ามเนื้อหรือว่าภาวะ muscle inactivity คือเราไม่มีการขยับเนื้อขยับตัวครับผมนะครับส่งผลทำให้ร่างกายเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินถึงแม้ว่าเราจะมีมวลกล้ามเนื้อเยอะก็ตามครับและมันลดความสามารถในการเผาผลาญไขมันโดยตรงในร่างกายของเราเลยครับดังนั้นครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณมีกล้ามเนื้อเยอะนะครับแต่คุณไม่รู้จักเคลื่อนไหวไม่รู้จักใช้งานมันในช่วงระหว่างวันหรือคุณไม่มีการฝึก cardio เลยครับผมบอกเลยว่าต่อให้คุณมีกล้ามเยอะเท่าไหร่นะครับก็ไม่สามารถที่จะลดไขมันส่วนเกินได้หรอกครับถ้าคุณต้องการฝึกหนักและจริงจังกับเรื่องของการสร้างกล้ามและลดไขมัน Creatine Pro Max คือคำตอบครับประกอบไปด้วย Creatine Monohydrate เพิ่มพลังทุกเซต L-Ornithine ฟื้นตัวไวไม่ล้า L-Tyrosine โฟกัสชัดในทุกการฝึก L-Alanine เพิ่มความทนทานพลังงานไม่ตก L-Theanine ลดความเครียดคุมสมาธิได้ดีนี่คือสูตรที่ครบที่สุดสำหรับคนจริงสนใจคลิกลิงก์ได้ใต้คลิปเลยครับ ดังนั้นครับถ้าเกิดว่าจะให้ผมสรุปแบบได้ใจความครับก็คือสิ่งที่เราควรต้องโฟกัสเป็นอันดับหนึ่งครับคือการเพิ่มในส่วนของ lean body mass ก็คือเพิ่มในส่วนของมวลกล้ามเนื้อครับจะทำให้ระบบของการเผาผลาญของร่างกายของเรา มันเพิ่มสูงขึ้นจริงนะครับตามงานวิจัยทุกคนรู้อยู่แล้วครับผมนะครับแต่หลายคนไม่ทราบนะครับว่ากล้ามเนื้อมันเยอะขึ้นมาแล้วเนี่ยระบบเผาผลาญของเรามันเร็วขึ้นมาแล้ว มันดีขึ้นมาแล้วครับถึงแม้ว่าคุณจะนั่งอยู่เฉยๆนะผมหรือว่านอนอยู่เฉยๆครับร่างกายก็เผาผลาญได้เพิ่มสูงขึ้นมากกว่าก่อนหน้านี้ที่คุณมีมวลกล้ามเนื้อน้อยครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมในเมื่อคุณมีของดีอยู่แล้วนั่นคือตัวของมวลกล้ามเนื้อที่เผาผลาญพลังงานได้เยอะนะครับในที่นี้คือในส่วนของไขมันด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ขยับตัวนะครับผมก็เปรียบเสมือนกับว่าคุณมีรถสปอร์ตที่โคตรสวยโคตรดี แต่คุณไม่ขับมันออกไปครับผมดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะมี six pack คุณต้องการที่จะลดไขมันส่วนเกิน คุณต้องการมีร่อง 11 หรือว่าคุณต้องการที่จะรักษารูปร่างดีๆ สวยๆของคุณไว้ยาวๆตลอดทั้งปีครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเกลียดชังการ cardio ก็ตามครับผมไม่ได้บอกให้คุณไป cardio นะครับแต่ผมกำลังส่งเสริมให้คนที่มีมวลกล้ามเนื้อครับผมรู้จักการเคลื่อนไหวนะครับการเดินวันละ10,000ถึง 12,900นะครับผมอย่างแย่ที่สุดนะครับคือวันละ 8,900นะครับการเดินขึ้นบันไดนะครับผมการจอดรถไกลหน่อยนะครับเราจะได้มีการแบบเดินถือของนู่นนี่นั่นครับผมจากตลาดกลับไปที่รถของเรานะครับหรือว่าการที่เราแบบทำงานบ้านด้วยตัวของเราเองล้างรถด้วยตัวของเราเอง การทำกิจกรรมต่างๆ นานาด้วยการใช้ร่างกายของเราเหล่านี้ครับผมนะครับเป็นตัวส่งผลทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า fat oxidation ก็คือการใช้ไขมันในร่างกายของเรา กล้ามเนื้อมันจะทำการขับเคลื่อน เอาตัวของไขมันส่วนเกินที่เราเก็บกักไว้ครับผมออกมาใช้ในทุกๆหยาดหยด ทุกๆการเคลื่อนไหว ทุกๆการขยับของกล้ามเนื้อของคุณครับ ดังนั้นเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้วว่าคุณมีมวลกล้ามเนื้อเยอะ และคุณไม่ยอมลีนสักทีครับผมครับ บางทีคุณอาจจะขยับตัวน้อยก็เป็นไปได้ครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณกำลังมีมวลกล้ามเนื้อน้อยอยู่ แล้วคุณต้องการลดไขมันส่วนเกินครับ priority แรกของคุณไม่ใช่การ cardio แต่กลับเป็นเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อครับผมเพื่อให้คุณนะครับสามารถที่จะมีการเผาผลาญพื้นฐานที่ดีขึ้นนะครับและเมื่อคุณมีการเผาผลาญพื้นฐานที่ดีขึ้นไม่ว่าคุณจะไป cardio คุณจะพาหมาไปเดินเล่น คุณจะเดินเฉยๆ คุณจะขึ้นเดินขึ้นลงบันไดนะครับผม กิจกรรมทั้งหมดที่ผมเพิ่งพูดไปครับ คุณจะใช้พลังงานในรูปของไขมันมากกว่าปกติ มากกว่าตอนที่คุณมีกล้ามเนื้อน้อยนั่นเองครับผม ดังนั้นครับสรุปตรงนี้เลยว่าออกกำลังกายโดยการใช้แรงต้านเพื่อการเพิ่มกล้ามเนื้อก่อนครับผม และให้คุณหมั่นขยับตัวไว้ครับ จะทำให้คุณเห็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆในเรื่องของการลดไขมันส่วนเกินครับผมวันนี้ก็อยากจะฝากเลยครับสำหรับคนที่แบบ แบบคืออยากมีกล้ามอย่างเดียวแต่ว่าไม่ cardio ได้ไหมอะไรนะครับผมบอกเลยว่าคุณไม่ cardio ก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยคือให้อยู่ไม่สุขเข้าไว้นะครับขยับตัวเข้าไว้ครับแล้วคุณจะได้ผลดีในเรื่องของการลดไขมันส่วนเกินอันนี้การันตีโดยโค้ชปูแน่นเลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคนดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ